เฮียจำฉันได้ไหมคะ เฮียนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะ งั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ แก วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ เฮียจำฉันได้ไหมคะ เฮียคะ คือว่า ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานในเมือง กระเป๋าตังค์แล้วก็ โทรศัพท์โดนขโมยไปหมดเลย ฉันขอกินข้าวผัดสักชามได้ไหมคะ หรือว่า อาหารเหลือๆฉันก็กินได้นะคะ
ไปนั่งก่อนไป
ขอบคุณนะคะเฮียขอบคุณนะคะ
นี่จ้ะข้าวผัด กินให้เต็มที่เลยนะ มื้อเนี้ยเฮียเลี้ยง
ขอบคุณนะคะเฮียขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่อยๆกินนะ นี่ รับไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเฮีย ฉันรับมันไม่ได้หรอกค่ะ
เอาเถอะนะ รับไว้เถอะ น้องเพิ่งมาทำงานในเมือง เพื่อนก็ไม่มี ดูถ้า ยังหางานไม่ได้ด้วย คนเราเนี่ย ก็มีช่วงเวลาที่ลำบากบ้าง รับไว้เถอะ เฮียเต็มใจช่วย
ขอบคุณนะคะเฮีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮียเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะ ฉันมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะ ทำงานบริษัทข้างหน้านี้เองค่ะ
อ๋อ
วันนี้ฉันผ่านมาพอดี อยากกินอาหารฝีมือของเฮียค่ะ วันนี้เฮียเลี้ยงเหมือนเดิมนะ
อ๋อ ได้สิจ๊ะ ถ้างั้นเนี่ยเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะ
ค่ะ ไป
น้องนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ แล้ววันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
มีเมนูเด็ดๆแนะนำไหมคะ
มีสิ ร้านของเฮียเนี่ยมีทั้งขา
ฉันแนะนำเองค่ะ ร้านของเราเนี่ยมีเมนูสำหรับ2คนคนละ500 บาท สนใจไหมคะ
น้องอัน นี่อันพูดเรื่องอะไรเนี่ย เขาสองคนเนี่ยเป็นลูกค้าของพี่นะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะเลี้ยงเขา ตามสบายเลยนะจ๊ะ
เฮียนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะ งั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ แก วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลย งั้นเอาเมนูที่แพงที่สุดของทางร้านให้พวกเราสองคนหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ งั้นรบกวนรอสักครู่นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
มาแล้วจ้า จ้ะ
โห น่าทานมากเลยค่ะ
เชิญตามสบายเลยนะ กินให้เต็มที่เลย
เฮียคะ ร้านเฮียยังมีอะไรอร่อยๆอีกไหมคะ เอามาเสิร์ฟอีกเยอะๆเลยนะคะ
ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ยรบกวนรอสักครู่นะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กินเถอะแก อาหารร้านเนี้ยอร่อยมาก กินเยอะๆเลยนะ
แก อันนี้น่ากินมากเลย อืม อร่อย วันหลังพามากินอีกนะ
โอเค มากินของฟรี
ชอบ ของฟรีมันดีแบบนี้นี่เอง
ใช่
แกมาชิมเอ๊ะตัวไหนมีปลาร้าบ้างวะ
อืม อันนี้ก็อร่อย
พี่ สองคนนั้นสั่งเยอะขนาดนั้นมันจะกินหมดเหรอ
อืม ต้องลองต้องลอง
เด็ดบอกเลยอันนี้เด็ด
อืม อืมอันนี้ก็อร่อย
ดีไหม
พอเถอะอัน พี่ขอร้อง หยุดพูดมากสักที เขาสองคนเป็นลูกค้าของพี่ ถ้าเขาได้ยินขึ้นมาเนี่ยเขาจะคิดยังไง
แต่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ โทรจากทางโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ถึงกำหนดชำระค่ารักษาพยาบาลแล้วนะครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมมั่นใจว่าผมจะหามาจ่ายได้แน่นอนครับ
ถ้าอีก2 วัน คุณยังไม่เข้ามาชำระค่ารักษาพยาบาล ทางโรงพยาบาลมีความจำเป็น ที่จะต้องระงับการรักษาและให้ยาคุณแม่คุณนะครับ
เฮียคะ
ครับ
อิ่มมากเลยค่ะเฮีย อาหารร้านเฮียอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไว้ครั้งหน้าแวะมาใหม่นะ
ได้เลยค่ะเฮีย ขอบคุณนะคะ ไปแก
ไว้มากันใหม่นะ
ได้เลยค่ะ
พี่หลง นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ เงินค่ารักษาของแม่เรายังหาไม่ครบเลย พี่จะมาทำเป็นคนดีอีกทำไมเนี่ย ฉันไม่เข้าใจพี่จริงๆ
เอานาอัน เขาก็มากินแค่ไม่กี่ครั้งเอง และอีกอย่างเดี๋ยวเราก็หาทางออกเองได้ พี่ว่าเรามาช่วยกันเก็บจานก่อนดีกว่า
<coughs>
สวัสดีครับต้อง
พวกมึงค้างจ่ายค่าเช่าร้านมา3 เดือนแล้ว กูจะมาเตือนพวกมึงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าวันนี้ยังไม่จ่าย ก็เก็บข้าวของของพวกมึงออกไป
พี่ครับ ผมขอร้องเถอะนะครับ ผมขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมครับ ผมสัญญาผมจะหามาจ่ายให้ได้แน่นอนครับ
เออ กูจะให้โอกาสพวกมึงพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกัน แล้วไอ้หาว่ากูไม่เตือน เข้าใจไหม
ครับ
พี่ เราจะทำยังไงกันเนี่ย
อันใจเย็นก่อนนะ เราต้องหาทางออกให้ได้
พี่หลง ถึงกำหนดชำระค่ารักษาพยาบาลของแม่แล้วนะพี่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ โทรมาจากทางโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ถึงกำหนดที่คุณต้องมาชำระค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่คุณแล้วนะครับ
ครับ
พี่ เงินค่ารักษาพยาบาลของแม่ เรายังมีไม่พอเลย ไหนจะค่าเช่าร้านอีก ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินไปจ่ายให้เขา เขาก็จะมายึดร้านของเรา แล้วเราจะเหลืออะไรอะพี่ ทำยังไงดีพี่ เราจะทำยังไงกันดีอะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องทำอะไรแล้ว แต่ว่าน้องอันใจเย็นก่อนนะ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ พี่ว่าตอนนี้เราไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลกันก่อนดีกว่าคุณหมอครับ นี่เป็นเงินที่พวกผมสองคนหามาได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวของพวกผมสองคนก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ คุณหมอต้องช่วยแม่ผมนะครับ
นะคะคุณหมอ แล้วเงินส่วนที่เหลือพวกหนูจะหามาให้แน่นอนค่ะนะคะคุณหมอ
พวกคุณจะจ่ายกันทำไมครับ ค่ารักษาพยาบาลของแม่พวกคุณ เมื่อวานมีคนมาจ่ายให้แล้วครับ แล้วเขาก็ฝากซองนี้ไว้ให้พวกคุณด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณเฮียที่เคยช่วยฉันในวันนั้นนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ฉันไม่เคยลืมบุญคุณนี้เลย เฮียเป็นคนจิตใจดี ถ้าไม่มีเฮียช่วยฉันในวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ ส่วนเรื่องแม่ของเฮีย เฮียไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจัดการให้หมดแล้ว และค่าเช่าร้านของเฮีย ฉันได้คุยกับเจ้าของตึก และชำระล่วงหน้าให้เฮีย1 ปี ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000เฮียเก็บเอาไว้ตั้งตัวนะคะ
เย้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปรัฐบาลประกาศจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท ต่อไปเงินเดือนพวกเราก็จะได้ 18,000 แล้ว จริงเหรอแก
เฮ้ย เริ่มพรุ่งนี้แล้วเหรอ ดีจังเลยอ่ะฉันจะได้มีเงินเก็บกับเขาสักที
มีอะไรอ่ะทำไมดีใจอะไรกันขนาดนั้น
เมื่อกี้หนูดูข่าวรัฐบาลประกาศให้พรุ่งนี้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นเจรู้แล้วล่ะ
เจ๊จะขึ้นให้พวกเราไหมคะ
ขึ้นสิถ้าเจไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็มาจับเจหรอก แต่เจ๊อ่ะต้องไล่พวกเธอคนใดคนหนึ่งออกนะ
เอ้า ทำไมล่ะคะเจ๊
เจ๊อะก็ไม่ได้อยากไล่พวกเธอออกหรอก ร้านเจ๊ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากต้องมาจ่ายเงินเดือนให้พวกเธอคนละ18,000เจ๊จะไปเอากำไรมาจากไหนล่ะ ไหนจะค่าวัตถุดิบค่าน้ำมันรถก็แพงขึ้นทุกวัน ร้านเจ๊อาจจะอยู่ได้อีกกี่เดือนก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยพวกเธอดูสิร้านเจ๊ก็ไม่ใช่จะมีลูกค้า เดือนนี้เจ๊ไล่พวกเธอออกหนึ่งคน เดือนหน้าเจ๊อาจจะต้องปิดร้านไปเลยก็ได้นะ
ทำยังไงดีอะเชอรี่ ตอนแรกคิดว่ารัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทแล้วชีวิตเราจะดีขึ้น แต่ทำไมเรากลับตกงานล่ะ
คิดไม่ถึงเลยอะว่าจะเป็นแบบนี้ เจ๊คะอย่าไล่พวกเราออกนะคะ นะคะ
เจ๊คะ เจ๊อย่าไล่พวกหนูออกเลยนะคะ
ถ้าเจไม่ไล่พวกเธอออก งั้นเจไม่ขึ้นเงินเดือนให้ได้ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพวกเธอก็ไม่ยอมอ่ะ งั้น เอานี้เลย พวกเธอเลือกเอาเลย ใครจับได้ไหมสั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานละ
ก๊อฟ กัง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณสองคนต้องแบ่งเวรทำความสะอาดห้องทำงาน แล้วก็ห้องน้ำด้วยตัวเองแล้วนะ
คุณไม้คะ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องพวกนี้ฉันจัดการคนเดียวก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ที่ผ่านมาแม่บ้านก็ทำคนเดียวมาโดยตลอด ทำไมพวกเราต้องทำด้วยครับ
ฉันก็ไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอก แต่รัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาท เราจะจ้างแม่บ้านด้วยงบ 18,000 บาทต่อเดือน บริษัทคงแบกรับภาระหนี้ไม่ไหว เมื่อวานฉันได้ประชุมกับคณะกรรมการแล้ว เราตัดสินใจเชิญแม่บ้านออก
คุณไม้คะ จู่ๆมาไล่ฉันออกแบบนี้ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะคะโอ๊ยเศรษฐกิจแบบนี้ ฉันคงไปหางานใหม่ทำไม่ได้หรอกค่ะ คุณไม้อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาเธอตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลบริษัทได้เป็นอย่างดี แต่เราก็ต้องลดต้นทุนของบริษัท หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
ทำไงดีวะ ถ้าค่าแรงขึ้นแบบนี้ เงินเดือนเราก็ไม่ขึ้น แต่ค่าครองชีพแพงขึ้นทุกวัน
คุณน่ะ แค่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือน แต่ฉันต้องตกงาน ฉันเนี่ยสิที่ลำบาก
รัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
พี่คะ ไปหน้าปากซอยค่ะ
ได้เลยน้องขึ้นรถ20 บาทครับ
เอ้า ปกติก็10 บาทเองนี่ ทำไมวันนี้เก็บหนู20 บาท
น้องครับ ตอนนี้ค่าน้ำมันมันแพง ค่าแรงขั้นต่ำก็ขึ้น ค่ารถก็ต้องขึ้นด้วยสิครับ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูก่อนนะ
เอ้า ก็น้องไม่ได้ถามนี่
เอ้า เจ๊ หนูเอากะเพราหมูไข่ดาว1 จานค่ะ
เชอรี่กะเพราหมูไข่ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
ร้านเจ๊ทำไมขึ้นราคาแบบนี้ล่ะ จาก40เป็น70เลยเหรอ
ก็เงินเดือนพวกเธออะขึ้นเป็นเท่าตัวเลย นี่เจ๊ขึ้นราคาอาหารอะยังไม่ถึงหนึ่งเท่าเลยนะ เงินเดือนพวกเธอขึ้นอะต้นทุนทุกอย่างของเจ๊ก็ขึ้นหมด ค่าอาหารมันก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติอยู่ละ อ้าว หนู ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
ก็ หนูเพิ่งถูกไล่ออกจากงานนะคะเจ๊ บริษัทบอกว่า จ้างหนูไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เออเนี่ยเจ๊ก็เพิ่งไล่ลูกน้องออกไปหนึ่งคน รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทแบบนี้นายจ้างอย่างเราก็ต้องปรับตัว <sighs> แต่หนูว่าก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ ช่วงเนี้ยมันก็เป็นแค่ช่วงปรับตัวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวอะไรทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง
วันนี้หนูตกงาน ก็ต้องมีคนอื่นตกงานเหมือนหนูอีกเยอะแน่เลยอะ เฮ้ย แล้วหนูจะไปหางานอะไรทำล่ะเนี่ย
โอ้ยหนู ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา เออ ถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน เจ๊คิดค่าอาหารเท่าเดิมก่อนก็แล้วกันวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะเจ๊ แพงจัง
ข้าวผัดหมูไข่ดาวหนึ่งครับเจ๊
จ้ะ แต่ร้านเจ๊อะราคาขึ้นแล้วนะ
โห70 บาทเลยเหรอเจ๊
ใช่จ้ะเดี๋ยวเนี้ยของทุกอย่างอะราคาขึ้นหมดแล้ว
ตายตายตาย เงินเดือนผมก็ไม่ขึ้นแต่ค่าครองชีพมาขึ้นแบบเนี้ย จะอยู่ไงวะเนี่ย
อ้าวเหรอ เงินเดือนเธอไม่ขึ้นกับเขาเหรอ แบบนี้ไปแจ้งความเอาผิดบริษัทได้เลยนะเนี่ย
แจ้งไม่ได้หรอกเจ๊ เงินเดือนผม22,000อยู่แล้วอะ
อ้าว เหรอ
ไข่ดาว ไม่เอาแล้วได้ไหมเจ๊
อุ้ยเอาไปเหอะกินคู่กัน
ขายใบเท่าไหร่อ่ะ
15 บาทพอ
ครึ่งใบแล้วกัน
ราคาเดิม ไปเชอรี่ ข้าวผัดไข่ดาว
แค่เนี้ย70รสชาติก็งั้นๆอะ
นี่เป็นเพียงมุมหนึ่งของเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่จะปรับตัวขึ้น ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าวันนั้นมาถึง เราจะปรับตัวกันยังไง ทุกคนวางแผนกันไว้หรือยังคะ
ทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ
ทุกคนต้องผ่านไปให้ได้นะคะ เย้